2 ปุ๊บครับผม สวัสดีนะครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะ นี่ก็ 50 บาทนะครับ โปรโมชั่นแลกเชลมาแล้ว แล้วก็ไปแลกเรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวมาเปิดรับ3ใบนะ รับ203 3ใบ ดูว่าเราจะได้ของดีไหม หรือว่ามือทองไหม <laughs> มาแล้วเนี่ย Royal Player ครับ มาใหม่แล้ว ก็นึกว่าจะเป็นแพ็คมาก่อนนะ นี่รับนะ โอ้ ร้อยกว่าร้อยกว่าเลยแฮะ200นะ ลองดูว่าจะดวงดีไหม คัดออก แม่คัดออกสัก50ไม่สนละ เราจะโดนไหม ต้องรีบขายอ่ะ โปรโมชั่นแลกเชลมาเดี๋ยวก็ลงนะฮะ ต้องรีบต้องรีบ โอ้นักเตะปีอื่นๆเขาลงทีเนี่ยไอ EC ลงนะ โอ้ มันก็แหลมแมวแหลมเป็ดเลยทีเนี่ย จะถามมันนะ ปีนั้นปีนี้ดีไหม เจอหลาดไหมครับวะ เจอหลาดไม่มีครับ ไม่มีเจอหลาดนะ เสียใจด้วยนะครับแฟนเจอหลาดนะครับ ล็อบเบนมาวะ โอ้ โอ้ใบม่วงเลยอะมาได้ไงวะเนี่ย มันไม่ออกอันดับหนึ่งเลยนะ โอ้ย คือ มันเลยขึ้นไปอีกอะครับเลยขึ้นไปอีกออกประมาณ150ใช่ไหม ก็ประมาณที่ท้ายอะ50สุดท้ายที่มันออก โอ้ย เสียดายเลยโอเคครับ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาดู50โอ้ก็มันก็แลกเชลครับเราไม่ได้เติมซื้อนะ ก็ ประมาณ 42M นะรีบขายนะครับผมขอบคุณครับที่เข้ามาดูกันครับผมสวัสดีครับ